สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามลาวพัฒนา แม่นางเด้อค่ะเด้อ แม่นางท่านผู้ชม หนูน้อยก็บ่รู้ว่างวดที่ผ่านมาของแม่นางนั่นเข้าสามตัวแตกเนาะท่านผู้ชม คันแม่บ่บอกหนูน้อยก็ลืมคิดพ้อแหมท่านผู้ชม แม่โทรมาให้แนวทางตัวเลขเนาะ แม่ว่า ได้บ่หนูน้อย เลขแม่สามตัวแตก หึ ว่าซั่นท่านผู้ชม หนูน้อยว่า แม่นอยู่บ่แม่ หนูน้อยมาเบิ่ง ป๊าด แม่นอีหลีท่านผู้ชม เลขวินแม่บ่มา แต่ว่าเลขติดแม่กลับมาแล้ว น่าจะเดินดีต่อเนื่องแล้วนะท่านผู้ชม อย่าถิ่มอย่าปาเลขติดแม่นางเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เลขวิ่งรูดแม่เขาเด่น 6 กับ 2 แม่นบ่ท่านผู้ชม บัดทีนี้แม่เอฟซีที่อยู่อำเภอไชยวานแหมท่านผู้ชม แม่นางโทรมาบอกหนูน้อยเมื่อวานนี้ ถืกสามโตกันสนั่นหวั่นไหวเลยท่านผู้ชม ทั้งสามโตทั้งสองโต โอ้ย ถืกตะพึดตะพือท่านผู้ชม บ่มีดวงแต่หนูน้อยนี่ล่ะท่านผู้ชม หนูน้อยไปมักเลขสามแม่พุ้นเด้ท่านผู้ชม 93 พุ้นแล้วท่านผู้ชม หงายหลังตัวบัดนี้ 93 39 ไปฟันให้พ่อแม่พี่น้อง 93 39 หนูน้อยก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยพาไปผิดทางหลงทางท่านผู้ชม หลงทาง คันสรุปเลขเป็นจังซี่ละท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็มักเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยก็มักไปจังซั่น หนูน้อยก็เลยไปสรุปไปจังซั่นท่านผู้ชม เลขติดก็บ่มาเด้บัดทีนี้ท่านผู้ชม ผู้ใดได้นำแม่นางหนูน้อยดีใจนำเด้อค่ะเด้อ สามตัวแตกเนาะท่านผู้ชม คันแม่นรูด 6 ก็ได้ รูด 2 ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง สามตัวนี่เพิ่นมาวินเพิ่นบ่ได้สามตัวแตกเนาะค่ะเนาะ เอา มันเป็นดวงของเพิ่นท่านผู้ชม ดวงเฮายามใดสิมาเนาะท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ หนูน้อยขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อค่ะเด้อ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปดันคลิปวิดีโอให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้เลขลาวบ่เข้ายอดวิวหายเด้อท่านผู้ชม ยอดวิวหนูน้อยหายไปตั้งหลายเติบ ฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มเนาะท่านผู้ชม มื้อวานนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องทักไลน์มา แต่ว่าหนูน้อยยังเอิ้นบ่ทันเข้าหมดดอกท่านผู้ชม เดี๋ยวสายๆ หนูน้อยเข้าห้องแล้วก็เอิ้นเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องถ่าอยู่นั่นล่ะ ท่านใดที่อยากได้เลขสายด่วน สายด่วน กะทักแอดไอดีไลน์ NOO1599 เด้อท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ย้ำว่ากลุ่มหนูน้อยสิเต็มแล้วเด้อค่ะเด้อ ใกล้สิเต็มแล้วท่านผู้ชม บัดทีนี้ท่านใดเข้าไปแล้ว กะถ่าอยู่ในห้องในกลุ่มนั่นเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องถามหนูน้อยดูเด้ มื้อหวยออกท่านผู้ชมก็คือมื้อลาวพัฒนา เผลอๆ ได้ฮอดรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ มื้อรัฐบาลไทยก็สิวางรัฐบาลไทย มื้อลาวพัฒนา สายด่วนนี่สิได้มื้อหวยออกก็คือตอนทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งท่านผู้ชม ตอน 1 ทุ่มหรือทุ่มครึ่ง แนวทางสายนี่เพิ่นเข้ามาเจ็ดงวดแล้วเด้อท่านผู้ชม เจ็ดงวด แต่ว่าหนูน้อยบ่ทันได้นำเพิ่นจักงวดเด้ท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาให้หนูน้อยสามงวด บัดทีนี้ ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าเลขมาไว หนูน้อยก็อยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องทางช่องยูทูบนำ ทุ่มหนึ่งหนูน้อยสิเฮ็ดคลิปลงทันอยู่บ่ท่านผู้ชม เพราะว่าเลขสายนี่เพิ่นมาจนทุ่ม ถึงทุ่มครึ่งพุ้นเด้ท่านผู้ชม เลขเพิ่นสิส่งมาให้ จั่งใดก็เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอดไลน์ ID NOO1599 เข้าไปแล้วถ่าอยู่นั่นท่านผู้ชม อย่าถามเบิดมื้อเด้ท่านผู้ชม เดี๋ยวฮอดเวลาหนูน้อยลงให้ ถ้ามันเลยทุ่มหนึ่งแล้วจั่งถาม มื้อวันที่ 6 บ่แม่นว่าเข้าไปแล้วถามเอาเลยเด้ท่านผู้ชม เลขบ่ทันมา เลขสายเพิ่นมาช้าท่านผู้ชม มันแม่นเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยก็อยากได้คือกันละท่านผู้ชม มีหนี้คือกัน มีงวดรถคือกัน อยากจะปลดหนี้คือกันท่านผู้ชม เอาจักสามสี่งวดเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่างขี้ร้ายก็มาฮอดเฮาแล้วก็ขอจักสองสามงวดก็ได้เนาะท่านผู้ชม แนวทางเลขเพิ่นหกคู่ เน้นตรงๆ เด้ท่านผู้ชม เน้นตรงๆ แต่ว่าหนูน้อยแทงนำเพิ่นมาสองงวด หนูน้อย เน้นคือเพิ่นว่ามันบ่แม่นแหมท่านผู้ชม เลขเพิ่นมันกลับโตนำแล้วก็ขึ้นบนนำเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยเริ่มแทงนำเพิ่นงวดแรก 65 65 หรือ 56 นี่ล่ะท่านผู้ชม ที่งวดแรกมันออกอัน 265 256 กันไหม มันขึ้นบนนั่นไหมท่านผู้ชม งวดถัดมา มันออก 22 หนูน้อยบ่มัก หนูน้อยบ่ได้แทง 22 เพราะว่าเอาเลขอีหยังมันสิเบิ้ล 22 แม่นบ่ เพิ่นวงกลมให้ 22 ปานนั้นก็ยังบ่เอาจักบาทอยู่ ก็คือว่าสงสัยต้องได้ไปทำบุญแล้วล่ะท่านผู้ชม เอ้า หนูน้อยก็แจ้งข่าวดีเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็เข้ากลุ่มท่านผู้ชม เอิ้นเข้ากลุ่มก็เข้าไปโลดท่านผู้ชม เข้ากลุ่มฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย ติดตามเบิ่งจัก 3-4 งวดเบิ่งดู ถ้าบ่เข้าจั่งใดก็จั่งออกมาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยัง บ่ได้เสียหยังท่านผู้ชม บ่ได้เสียอิหยังทั้งนั้น ถ้าบ่มักก็คือออกมาเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป มาเบิ่งแนวทางของแม่นางกันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาก็คือของแม่นางเข้าเด้อค่ะเด้อ เลขติดแม่นางกลับมาแล้วท่านผู้ชม จั่งใดก็ภาวนาขอให้เลขติดแม่นางเดินต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะท่านผู้ชม เฮาก็มาเบิ่งเทียบใส่กันกับของหลายๆ ท่าน คันมันพอใส่หนักๆ เฮาก็อัดหนักๆ ไปเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งของผู้นั้นผู้นี้ใส่กันเด้ท่านผู้ชม เบิ่งเป็นแนวทาง เบิ่งเป็นทางเลขไป เพื่อมันโชคมันหมานคือเพิ่นเนาะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาแม่นางนะคะ ประจำงวดวันที่ 6 6 ม.ค. 2568 เทิงไทยเทิงลาว จักหยังเป็นหยังเนาะท่านผู้ชม มุ่นอุ้ยปุ้ยหนูน้อย ตายแบบ สิฟื้นง่ายบ่ท่านผู้ชม เลขวิน เลขวินแม่นี่ช่วงนี้ ช่วงหลังๆ มานี่บ่ค่อยวินกันเด้อค่ะเด้อ บ่ค่อยวินกันท่านผู้ชม เลขวินมี 0 มี 2 มี 4 9 7 6 เลขวินหกตัวท่านผู้ชม 024 976 เลขติดหม่องนี้ท่านผู้ชม หม่องที่น่าติดตามน่าสนใจก็คือหม่องเลขติดเด้อค่ะเด้อ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ เลขติด 3 5 8 นะคะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก เลขติดแม่นางเดินดีเด้อค่ะเด้อ หลุดไปสองงวดติดบ่ท่านผู้ชม กลับเข้ามาใหม่ งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลข 5 เนาะค่ะเนาะ วิ่งรูด วิ่งรูดงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งสองตัวท่านผู้ชม วิ่งรูดของแม่นาง วิ่งรูดงวดนี้ได้ 6 กับ 2 ตัวเก่าเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาได้ 6 กับ 2 งวดนี้ก็ได้ 6 กับ 2 จับคู่ ส่วนจับคู่นี่ท่านผู้ชม แม่ก็จับคู่บ่ค่อยเข้าเด้อค่ะเด้อ โดนๆ จังเข้าเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม มันก็เป็นหม่องสังเกตอีกหม่องหนึ่งที่ว่าแม่จับคู่บ่เข้าแม่นบ่ท่านผู้ชม เบิ่งท่านผู้ชม มันก็ลดต้นทุนเฮาได้เด้ล่ะ 65 เลขมันออก 65 แม่นบ่ เลขจับคู่ เฮาก็สามารถตัดออกได้เลยท่านผู้ชมนี่ 76 86 26 16 นี่ เฮาก็ตัดออก เฮาก็ไปจับเอาตัวที่แม่บ่ได้จับแหมท่านผู้ชม หนูน้อยก็สังเกตมาโดนละละท่านผู้ชม เลข 2 นี่ คือกัน ออกเบิ้ล 22 เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่จับคู่บ่ค่อยเข้าเด้ท่านผู้ชม มันก็เป็นข้อสังเกตของเฮาอีกอย่างหนึ่ง ไปลดต้นทุนได้เด้ท่านผู้ชม หรือว่าเฮาจะเอาห้าตัวนี้มาวินกันเลย หนูน้อยก็บอกย้ำๆ เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าตัวหนูน้อยเองนะ ก็บ่ได้เอาดอก บอกแต่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตัวหนูน้อยก็บ่ได้เอาเด้ท่านผู้ชม จับคู่งวดนี้ แม่จับคู่ให้สิมี 46 26 06 96 และ 76 นี่ท่านผู้ชม เลขแม่จับคู่ให้ บัดทีนี้ถ้า 6 มาเนาะค่ะเนาะ เฮาอาจจะบ่เอาชุดแม่จับให้ก็ได้ เฮาอาจจะไปเอาติด 6 6 หยังที่แม่บ่จับนี่ก็สิเป็น 61 ถ้า 6 มาเนาะค่ะเนาะ 61 61 63 65 68 ไปจังซั่น 2 เฮาก็อาจจะไปจับใส่ 20 21 22 23 25 27 28 29 ไปจังซั่นก็ได้เนาะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่จับคู่ ส่วนมากแม่จับบ่เข้าเด้ท่านผู้ชม ชุดสี่โต ชุดสี่โตมี 1 358 ยามใดน้อแม่สิพาพ่อแม่พี่น้องแตกสามตัวอีก พ่อแม่พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักค่อยจัด ขัดผ่านท่านผู้ชม ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ วิ่งรูดนี่แม่เจาะไปที่ 6 คือเก่า 6 สิมาอีกบ่ท่านผู้ชม 6 สิมาอีกบ่ฮะ เลขแม่วิ่งรูดเด่นโตเก่าเด้ ตกมาปีนี้เลขวิ่งรูดของแม่ เริ่มสังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ปีนี้มันเข้าที่วิ่งรูดที่เด้ท่านผู้ชม เฮาเอาวิ่งรูดนี่มาจับใส่กับหม่องนี้ได้ 63 65 68 65 สิมาอีกบ่ท่านผู้ชม 23 25 28 แหมท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาแม่นาง แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางลาวพัฒนาแม่นางเด้อค่ะเด้อ ที่แบ่งปันแอดมินหนูน้อยมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube นะคะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสนใจกาแฟยาสีฟันก็สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพร ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพร จะมีโมโนกับขาวชะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณ ขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ บรรจุในกล่อง 15 ซอง ราคากล่องละ 260 บาทนะคะ สองกล่อง 520 บาท ส่งฟรี ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆ นะคะ อย่างเช่นปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ ราคาหลอดละ 190 บาท สองหลอด 380 บาท ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ เอาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่หากท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทร 0926325513 นะคะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ